ปรับสภาพพร้อมขายอีกหนึ่งคันแล้วนะคะสำหรับ Honda Civic FE นะคะ หนึ่งจุดห้า อี แอล คันนี้ได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับบอดี้สีขาว ออปชั่นฟังก์ชันมีมาให้ครบๆเลย ขวัญใจวัยรุ่นหลายๆคนนะคะที่อยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะ จัดได้เลยคันนี้ราคาดีมาก ไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นเลยกับราคา เจ็ดแสนเก้าพัน บาทค่ะ ฟรีดาวน์จัดยอดเต็มคันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ภายในออปชั่นมีมาให้แบบล้นๆเลยสภาพสวยกริบเดิม ใช้งานมาแค่มือเดียว ไมล์แท้ เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะรายละเอียดเพิ่มเติมมีอะไรน่าใช้งานกันบ้างนะคะสำหรับใครมองหาอยู่ดูคลิปนี้ให้จบเลย เดี๋ยวนุชจะพาชมรายละเอียดบอดี้โครงสร้างต่างๆของตัวรถนะคะว่าสวยเดิมแท้แค่ไหนนะคะและที่สำคัญคันนี้ได้รับดอกเบี้ยสุดพิเศษด้วยไปดูกันต่อในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาจะเจอกันอีกเช่นเคยในช่องรถมือสองกับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้จัดรถปรับสภาพพร้อมขายนะคะมาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันบ้างสำหรับใครเนี่ยที่มองหา Honda Civic อยู่นะคะหรือว่าเป็นสาย H นะคะไม่ควรพลาดอีกหนึ่งรุ่นเลยสำหรับ Honda Civic FE คันนี้ บอกเลยว่าขวัญใจวัยรุ่นอีกหนึ่งคันและที่สำคัญนะคะต้องบอกว่าราคาดีไม่แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะถือว่าราคาไม่ได้แรงเลย ป้ายแดงขายอยู่ล้านกว่าบาทเลยนะคะวันนี้เพชรยนต์จัดราคาเบาๆมาให้ค่ะ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นมาพร้อมไมล์วิ่งใช้งาน เก้าหมื่น กิโลค่ะพี่ๆขาตัวรถโครงสร้างหลักเดิมโรงงานไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอน และที่สำคัญคันนี้ยังได้รับดอกเบี้ยสุดพิเศษด้วยนะคะเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะสำหรับใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่ดอกเบี้ยถูกรถสวยจัดได้เลยคันนี้นะคะรายละเอียดเพิ่มเติมมีอะไรน่าใช้งานบ้างออปชั่นมีอะไรบ้างสำหรับรุ่น หนึ่งจุดห้า อี แอล คันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มดูในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า อี แอล เนี่ยนะคะได้เป็นตัวเครื่องยนต์เทอร์โบมาแล้วเรียบร้อยนะคะกระจังด้านหน้าตกแต่งด้วยสีดำแบบนี้เลยนะคะพร้อมสีขาวหล่อๆนะคะกันชนอยู่ในสภาพเดิมไม่มีริ้วรอยพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะหรือว่าไม่มีการโดนชนหน้ามาไฟหน้าไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี มาให้แล้วนะคะพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้า ติดตั้งมาให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะรอยฝากระโปรงไม่มีรอยบุบไม่มีร่องรอยรักยิ้มฝากระโปรงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ค่ะกระจกรอบคันได้เป็น part เดิมจาก Honda มาแล้วเรียบร้อยคันนี้บอกเลยว่าออปชั่นจัดเต็มบอดี้โครงสร้างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลยโป่งซุ้มล้อนะคะรับประกันมาให้ว่าไม่มีการโดนชนมาแน่นอนค่ะคุณพี่ดูจากรอยต่อได้เลยนี่เรียบเนียนแบบนี้นะคะได้เป็นแม็กเดิมโรงงานค่ะขอบ สิบหก นะคะดอกยางคันนี้ได้ยางปี สอง พันยี่สิบสาม นะคะทั้งสี่เส้นเลยนะได้ยางปี ยี่สิบสาม ทั้งสี่เส้นโป่งซุ้มล้อสภาพสวยเดิมแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็กระจกมองข้างนะคะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นระบบพับไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะมีไฟเลี้ยวมาในตัวเลยเหลี่ยมสันด้านข้างสภาพสวยเดิมแบบนี้นะคะกระจกรอบคันไม่มีริ้วรอยแตกร้าวได้เป็น part เดิมจาก Honda มาแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับใครที่เป็นสาย Honda จัดได้เลยนะคะกับ Honda Civic FE นะคะ หนึ่งจุดห้า อี แอล คันนี้มาในสภาพที่สวยมากและสีขาวมุกหล่อๆแบบนี้เลยนะคะราคา เจ็ดแสนเก้าพัน บาทฟรีดาวน์จัดยอดเต็มผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเลยคุณพี่ถือว่าผ่อนถูกด้วยนะคะสำหรับคันนี้ภายในออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วนะคะต้องบอกเลยว่าอยู่ในสภาพสวย มารับชมกันต่อค่ะในส่วนของรายละเอียดภายในคันนี้นะคะนี่เลยตกแต่งด้วยโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะได้เป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานเบาะผ้าไม่มีริ้วรอยฉีกขาดนะคะมาพร้อมคอนโซลกลางนะคะสูงๆแบบนี้พิงแขนมีที่วางแก้วเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ระบบแอร์ออโต้จอกลางพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครบเลยนะคะเบาะผ้าไม่มีริ้วรอยฉีกขาดนะคะเยินตะเข็บด้วยด้ายสีเทาแบบนี้เลยนี่ซึ่งเบาะผ้านี้นะคะข้อดีของเบาะผ้าคือเวลาเราจอดตากแดดนะคุณพี่รถไม่ร้อนมากนะคะแล้วก็เป็นสีดำด้วยดูแลรักษาง่ายนะคะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดคอนโซลกลางคันนี้นะคะนุชชอบมากเลยเนาะการดีไซน์ของเขานะคะช่องนี้จะเป็นช่องแอร์นะคะยาวมาแบบนี้เลยเนาะแบบดีไซน์ด้วยแอร์ยาวๆแบบนี้สวยมากนะคะดูแบบสปอร์ตดูโฉบเฉี่ยวมากภายในนะคะมาพร้อมจอกลางนะคะเชื่อมต่อในส่วนของโทรศัพท์เนาะต่างๆมีมาให้ครบบลูทูธต่างๆระบบแอร์ออโต้มีมาให้แล้วนะคะแล้วก็มีที่เสียบสาย ยู เอส บี เพิ่มเติมมาให้เดี๋ยวนุชพาเจาะลงรายละเอียดเพิ่มเติมมาดูในส่วนของบอดี้โครงสร้างกันก่อนเนาะเสาซอกประตูนะคะตัวน็อตไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนเลยน็อตเดิมโรงงานค่ะพี่ๆนี่นะคะน็อตอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยนั่นสันนิษฐานได้เลยว่าคันนี้ไม่มีการโดนเปลี่ยนประตูมาเพราะว่าตัวน็อตอยู่ในสภาพเดิมแบบนี้เลยนะคะนี่สวยๆแผงประตูค่ะเรียบเนียนไม่มีริ้วรอยถลอกเลยนะคะอาจจะมีริ้วรอยฝุ่นเล็กน้อยนะเดี๋ยวนุชทำความ ทำความสะอาดแล้วก็สปาให้เพิ่มเติมนะคะในวันปล่อยรถนั่นเองนะคะนี่นะคะตัวโครงสร้างอยู่สภาพเดิมไม่พอเท่านั้นค่ะคุณพี่ขานี่เลยนะคะเสา บี น็อตเดิมโรงงานนะคะตัวน็อตไม่มีร่องรอยการแกะไขนะคะน็อตเดิมๆแผ่นเพจสีดำนะคะอยู่ในสภาพเดิมแบบนี้แล้วเรียบร้อยจากโรงงานเลยไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะแล้วก็หลังคานี่นะคะไม่มีอักขระเจิมหรือว่าริ้วรอยคราบฝนรั่วมาแน่นอนนะคะภายในสวยออปชั่นจัดเต็มมาให้เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะคุณพี่ขากว้างขวางนั่งสบายได้เป็นเบาะผ้าสีดำแบบนี้นะคะเบาะผ้าไม่มีริ้วรอยย่นหรือว่าไม่มีริ้วรอยบุบเลยถือว่าคันนี้นะเจ้าของเดิมแทบจะไม่ได้นั่งเลยลูกค้าดูจากเบาะได้เลยนะคะตึงเป๊ะเดิมโรงงานแบบนี้นะคะมีที่พิงแขนวางแก้วมาให้ด้วยเนาะแล้วก็กว้างขวางแบบนี้เลยนะคะสำหรับซอกประตูนะคะเดี๋ยวให้ดูกันนิดนึง น็อตเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะ ตัวน็อตอยู่ในสภาพเดิมแบบนี้แล้วนะคะ ทั้ง สี่ ประตูเลยนะคะ เดี๋ยวนุชพาดูนี่นะคะน็อตเดิมๆไม่มีร่องรอยการแกะไขแผงประตูเรียบเนียนสวยเดิมเหลี่ยมสันคมกริบนะมาในสภาพที่สมบูรณ์แล้วเรียบร้อยกระจกรอบคัน part เดิมแล้วเรียบร้อยค่ะ ไฟท้ายคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี หล่อๆแบบนี้มาให้แล้วนะคะโอ้โหดีไซน์ได้แบบดูโฉบเฉี่ยวสปอร์ตจัดมาให้แล้วนะคะ กับรุ่น หนึ่งจุดห้า อี แอล นะคะ เป็นเครื่องยนต์ตัวเทอร์โบด้วยคันนี้นะคะ ไฟท้ายอยู่ในสภาพเดิม กันชนไม่มีริ้วรอยการแตกมานะคะ หรือว่าริ้วรอยการชนมาแน่นอนเนาะแล้วก็มาพร้อมกระจกด้านหลัง part เดิมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดห้องเก็บสัมภาระกันนิดนึง พื้นที่ใช้สอยค่อนข้างกว้างเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้เก็บกระเป๋าเดินทางได้จุกๆนะ ถือว่าโอ้โหทั้งภายในแล้วก็ตัวห้องเก็บสัมภาระเนี่ยกว้างขวางมากนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ อุปกรณ์เสริมจากโรงงาน เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ต่างๆ มีมาให้ครบจากโรงงานแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวน็อตต่างๆ ไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนเลย ค่อนข้างสวยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ใครมองหาอยู่นะคะกับ Honda Civic FE นะคะ หนึ่งจุดห้า อี แอล ตัวเทอร์โบนะคะจัดได้เลยปี สองพัน คันนี้นะคะได้เป็นรถปีใหม่ด้วยนะ ต้องบอกว่าปีใหม่ไม่แค่หลักหมื่นเท่านั้นคุณพี่นะคะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน นะคะ แล้วก็ไมล์ใช้งาน เก้าหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเลยเหลี่ยมสันสภาพคมกริบแบบนี้ มาดูในส่วนของรายละเอียดนะคะ ห้องผู้โดยสารทั้งสองข้างกันนิดนึงเนาะพี่ๆนะคะ ว่าสมบูรณ์เดิมแค่ไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปลดล็อกกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าคันนี้อะ มาดูกันนะค่อนข้างสวยเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะ ว่า อ่ะ นี่นะคะ ห้องผู้โดยสารทั้งสองข้างกว้างขวางเลยนะคะ นี่ มา นี่เลยนะคะ ภายในสวยๆนะคะ เบาะผ้าเดิมนะคะ แล้วก็ซอกประตูนะคะเมคอาร์คตัวน็อตแต่ละจุดเดิมโรงงานแบบนี้นะคะ ไม่มีริ้วรอยช้ำแผงประตูอยู่ในสภาพสวยเลยกระจกรอบคันนะคะ ได้เป็น part เดิมมาให้แล้วจาก Honda เลยนี่ สวยงามมากๆเลยนะคะ ออปชั่นจัดเต็มจัดหนักมาให้และและไมล์น้อยด้วยนะคะ คันนี้มาดูในส่วนของรายละเอียดตัวเสา บีกันนิดนึง นะคะ ตัวน็อตเดิมโรงงานนะคะน็อตเดิมๆสติกเกอร์ต่างๆ มีมาให้ครบถ้วนเลยภายนอกภายในสเปคเดิมโรงงาน ออปชั่นมีอะไรมาบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับรุ่นนี้เนาะ สำหรับตัวนี้ดีไซน์ค่อนข้างดูโฉบเฉี่ยวแล้วก็ดูสปอร์ตอย่างที่แจ้งไปแต่ว่าเรื่องราคามันอาจจะแรงนิดนึงแต่นุชบอกเลยว่าถ้าเป็นมือหนึ่งเนาะราคามันล้านเลยนะ แต่ว่าวันนี้จัดมาให้แล้วนะคะเจ็ดแสนนิดๆนะได้มาในสภาพที่สมบูรณ์แบบนี้ถือว่าคุ้มเลยนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะอยู่ในสภาพเดิมแบบนี้เลยนะคะหุ้มหนังอยู่ในสภาพเดิมมีสั่งงานด้วยเสียง Siri เนาะแล้วก็มาพร้อมเรือนไมล์แท้ เก้าหมื่นเก้า พันสามร้อยสี่สิบแปด กิโลคือไมล์เดิมๆเลยนะแล้วก็หมวดต่างๆ มีมาให้เล่นครบเลยนะคะ ออกนอกเลนมีมาให้นะคะ แล้วก็ foot control เนาะแล้วก็มีมาให้แล้วก็ Air Auto นะคะมีมาให้ด้วยแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวนี้นะคะพวกลูกเล่นต่างๆนะคะ จากโรงงานมีมาให้เกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของเบรกมือไฟฟ้านะคะ ก็มีมาให้แล้วจากโรงงานนะคะคันนี้สามารถเชื่อมต่อในส่วนของโทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็กล้องถอยหลังเชื่อมต่อมีจอใหญ่ขึ้นมา เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ หรือว่าบลูทูธสามารถเชื่อมต่อได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีที่เสียบสาย ยู เอส บี ด้านล่างตัวรถ มีที่วางวางของจุกจิกนะคะ มีวางแก้วมีมาให้ครบเลย โอ้โห ดีไซน์สวยมากคันนี้นุชชอบมากๆเลยนะสำหรับพี่ๆที่เป็นสาย Honda นะคะควรที่จะมาดูเนาะมาดูรถจริงได้นะ คุณพี่มาลองขับได้เครื่องเร็วแรงแน่นอน หนึ่งจุดห้า อี แอล นะคะเป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นั่นเองเนาะแล้วก็ภายในสภาพสวย push start มีกุญแจมาให้ถึง สอง ดอกด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ สนใจเดียบเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ ที่เพชรยนต์นะคะเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่ หนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพค่ะ ออกง่ายอนุมัติไวและคันนี้นะคะ ลูกค้ามีประวัติเครดิตดีจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ ไม่ต้องมีงบดาวน์นะคะ ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายวันออกรถเลย ขอแค่ลูกค้ามีบัตรเครดิตเกินปีนะคะ วงเงินแบบว่า ห้าหมื่น หกหมื่น ขึ้นไปนะ สามารถจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้สบายมาก ผ่อนต่อเดือนแค่ประมาณ หมื่นหนึ่งพัน นิดๆ แค่นั้นเลยนะคะ คุณพี่ออกง่ายแล้วก็อนุมัติไวด้วย สนใจเดียบเพิ่มเติมนะคะ โทรเข้ามาหาหนูได้เลยค่ะที่เบอร์โทรด้านล่าง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องนะคะ ว่าสภาพยังอยู่สวยสมบูรณ์แค่ไหนบ้างไปดูกันได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบแบบนี้เลยนะคะมาในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ ได้เป็นตัวเครื่องเทอร์โบมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะหน้าห้องเครื่องไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยำเครื่องมาน็อตโครงสร้างต่างๆ อยู่ในสภาพเดิม รอย คิว ซี ต่างๆ จากโรงงานนะคะ มีให้เห็นตัวน็อตเมกอาร์คน็อตยึดฝากระโปรงเดิมโรงงาน ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะฝากระโปรงเดิมค่ะเมกอาร์ครอยกลมๆนะคะอยู่ในสภาพเดิมแผ่นกันความร้อนไม่มีร่องรอยการฉีกขาดด้วย สนใจรายละเอียดคันนี้นะคะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง นุชเพชรยนต์นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย พี่ๆอยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากได้รถมือสองไว้ใช้งานคัดคุณภาพนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาดูรถได้สำหรับวันนี้นะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องด้วยเนาะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิว รถเก๋งมือสองเข้ามาใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ